มาต่อกันที่สาวแซ่บแห่งปีค่ะสำหรับสาวเก้าสุภัสรานะคะ เห็นว่าเผ็ดแล้วก็แซ่บขนาดนี้เราก็เลยอยากรู้ว่า ตอนนี้มีหนุ่มๆรุมจีบบ้างไหมต้องให้เจ้าตัวมาบอกเองค่ะ ขึ้นแทนเป็นสาวแซ่บแห่งปีไปแล้วสำหรับนักแสดงสาวอย่างเก้าสุภัสรา หากใครที่ติดตาม Instagram ส่วนตัวของเธอ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า ขยันโชว์หุ่นแซ่บท้าแดดท้าฝนท้าทะเลแบบสุดๆ จนต้องยกตำแหน่งสาวแซ่บแห่งปี 65 ให้กับเธอจริงๆ แต่เห็นแซ่บแบบนี้สาวเก้าเองก็บอกแบบสวยๆเลยว่า นี่ยังเบาๆนะคะ ปี 66 แซ่บทะเลเดือดกว่านี้แน่นอน เอาล่ะ เห็นสวยเผ็ดแบบนี้เราก็เลยขอถามถึงเรื่องของหัวใจหน่อย ว่ามีหนุ่มๆเข้ามาจีบไหม สาวเก้าเองก็เสี่ยงเปลี่ยนทันทีนะจ๊ะ บอกว่าหัวใจยังว่างไม่มีหนุ่มๆมาจีบเลยแม้แต่นิดค่ะ
อุ้ยเบาๆแก เดี๋ยวเจอกันปีหน้า ก็ไม่ให้มันโป๊เกินไป เอาที่พอดี เอาที่เรารู้สึกว่ามันรับได้
แต่หนุ่มไม่มีใครมาจีบก็แซ่บขนาด
ไม่มีจะหาให้ไหม ไม่มีเลยค่ะ
แต่ไดเรกล่ะไดเรกเงียบไหม
ไม่มีเงียบค่ะ เพราะว่าปิด นอกจากคนที่เรา follow เลย